วันนี้ เห็น Sisters ทั้งสี่รูป ซึ่งเรารู้จักอาจจะเป็นลูกหลานของเราเพื่อนของเราหรือว่าเป็น Sisters ที่เคยไปทำงานตามวัดของพี่น้อง กระแสเรียกนี้เป็นสิ่งที่น่ายกย่องและขอบคุณพระเจ้าเป็นความรักและความกล้าหาญของ Sisters ทั้งสี่รูปเพราะฉะนั้นพ่อถึงว่ากระแสเรียกเป็นอะไรที่น่าทึ่ง
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณ จะดำเนินชีวิตในความบริสุทธิ์
ความยากจน และความนอบน้อมเชื่อฟังตลอดชีวิต
ตามแนวทางธรรมนูญ และระเบียบปฏิบัติของคณะ ขอพระมารดามารี
นักบุญโยเซฟ นักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู และนักบุญทั้งหลาย
โปรดเสนอวิงวอนเพื่อข้าพเจ้า จะได้บรรลุถึงความรักสมบูรณ์ในการรับใช้พระเจ้า
และพระศาสนจักร
และโปรดอภิบาลรักษาข้าพเจ้า ให้ถือซื่อสัตย์ต่อคำปฏิญาณนี้เสมอ
ลูกที่รัก แม่ยินดีรับลูกทั้งสี่เข้าเป็นสมาชิกถาวรของคณะภคินีรักกางเขนแห่งท่าแร่ ขอให้ลูกมีน้ำหนึ่งใจเดียวกับคณะ ให้ความร่วมมือและร่วมรับผิดชอบในกิจการต่างๆตามจุดประสงค์ของคณะ ส่วนคณะจะพยายามให้ลูกได้รับความช่วยเหลือที่จำเป็นเพื่อดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมตามจุดมุ่งหมายของการถวายตัวแด่พระเจ้าในคณะนี้ตลอดไป
พ่อก็อยากจะฝากข้อคิดสุดท้าย ให้ลูกทั้งสี่คน ข้อคิดสุดท้ายก็คือ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เพราะเราไม่รู้ <laughs> อนาคตหรือพรุ่งนี้ เรารู้แต่ว่าวันนี้พระเจ้าให้เรา ฉะนั้น ถ้าเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดแต่ละวัน เราก็ มีความสุขใจแล้วนะ พระเป็นเจ้า ชมเราอยู่แล้วในมโนธรรมของเราแต่ละคน ก็ขอเป็นกำลังใจให้ลูกทั้งสี่คนนะ ก้าวหน้าต่อไป ด้วยความสุขใจ ในชีวิตของการเป็นของพระเยซูเจ้า